สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนพันธุ์แท้รอบ Midweek ของเรานะคะ และอีกช่วงเวลานี้ก็เป็นอีกช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เราจะรับฟังกันนะคะ ก็เป็นช่วงของการแชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องราวชีวิตที่พี่น้องของเรามีกับพระเจ้านะคะ แล้วก็พี่น้องรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตของเรานี่เองนะคะ ก็เป็นหน้าตาที่คุ้นเคยเมื่อพี่น้องเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมทักทายกันมากด love กดไลค์กดรัก กดให้กำลังใจพี่น้องของเราด้วยนะคะ พี่น้องรับเชิญของเราวันนี้ก็คือกิ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะแววขออนุญาตเรียกกิ๊กแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้กิ๊กเนี่ยที่จะแนะนำพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ชื่อกิ๊กดารินเตโมค่ะ ก็
โอเค กิ๊กดาริน
ใช่ เตโม
เตโมนะคะ โอเคค่ะ โอเคก็เนาะขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็การที่กิ๊กได้มาอยู่ตรงนี้ก็เชื่อว่าพระเจ้านำมานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็วันนี้เนาะเราก็จะมารู้เรื่องราวนะคะ เจาะลึกในชีวิตของกิ๊กกันว่าพระเจ้าอวยพรอะไรในชีวิตของกิ๊กมากมากอย่างมากมายนะคะโอเคค่ะ แล้วก็เรามาสอบถามกันเลยนะคะว่ากิ๊กเนี่ยพระเจ้าเนี่ย นำกิ๊กให้มารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไง แล้วก็เชื่อพระเจ้าได้กี่ปีแล้ว แล้วก็
อืม
ใครเป็นคนพามารู้จักกับพระเจ้าค่ะ
ก็จุดเริ่มต้นก็คือเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็ก แล้วก็
เหมือนแววเลยนะคะโอเคค่ะ
ใช่ แล้วก็ ตอนที่มาตรงกรุงเทพก็คือระยะเวลาที่รู้จักกับที่นี่ก็น่าจะประมาณ10 ปี
ค่ะ
ใช่ก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาเคยอยู่ที่นี่แต่ว่าตอนนี้คือเขาไปอยู่ต่างจังหวัดก็คือเหมือนเขาแนะนำมาตรงนี้พามาให้รู้จัก
เอเมน ได้ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆกิ๊กก็เกิดอยู่ในครอบครัวคริสเตียนเนาะเหมือนกับเราจริงๆมันก็มีจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งเนาะในการที่เราเกิดมาในครอบครัวคริสเตียน
ใช่
ครอบครัวที่เราเชื่อในพระเจ้าแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าแน่นอนว่าบรรพบุรุษของเราครอบครัวของเราพี่น้องของเราพี่พ่อแม่ของเราสิ่งหนึ่งที่เขาทำเผื่อเราเสมอก็คือการอธิษฐานเผื่อเราให้ได้อยู่ในทางของพระเจ้า แน่นอนและตลอดการที่เราได้ติดตาม แล้วก็เดินอยู่ในทางของพระเจ้าเหมือนชีวิตของแววเองหรือชีวิตของกิ๊กเอง พระเจ้าก็มีพระพรแล้วก็มีการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอดการติดตามพระเจ้าแน่นอน จะให้กิ๊กแล้วก็ให้แววเนาะมาเล่าทั้งหมด พี่น้องก็คงจะเวลาในช่วงนี้ก็คงจะไม่พอนะคะ อยากรู้เรื่องราวอะไรเยอะมากมายก็หลังไมค์แล้วกัน แต่วันนี้ก็อยากจะให้กิ๊กเนี่ยมาแชร์เรื่องราวการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตของเรา เรารู้สึกว่าเราประทับใจพระเจ้า แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นๆ ได้รู้ถึงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราที่พระเจ้าทำในชีวิตของกิ๊กเนาะ ก็อยากจะให้กิ๊กแชร์ให้พี่น้องของเราได้รับรู้ว่าพระเจ้าอวยพรอะไรในชีวิตของกิ๊กยังไงบ้างค่ะ โอเค
ค่ะ ถ้านึกถึงพระพรของพระเจ้าก็คือจะมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าที่จำแล้วก็แบบว่าที่เด่นๆเลยกับชีวิตก็คือเกี่ยวกับเรื่องการอภัย
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งย้อนกลับไป เมื่อหลายปี นานน่าจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ว่านานมาก
นานมาก <laughs>
ก็คือว่าเคยมีพี่คนหนึ่งที่แบบว่าเขาชอบข่มเหง
อืม
แล้วเราเป็นคนที่แบบโดยนิสัยส่วนตัวเราก็คือเป็นคนที่เงียบๆสู้ใครก็ไม่ได้เวลาเขาว่าอะไรก็คือจะนิ่งแล้วพี่คนนี้เขาก็จะแบบว่ากดขี่ข่มเหงในทุกๆวันแล้วมันสะสมด้วยการที่เราเป็นคริสเตียนเราก็แบบ
ค่ะ อืม
ไม่ได้เราจะด่าเขาจะตอบโต้ยังไงก็ไม่ได้แต่มันกลายเป็นรากขมขื่นที่แบบว่ามันกลายเป็นความทุกข์ลึกๆข้างใน
อืม ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่ง ก็มีแบบอาจารย์อย่างเงี้ยก็มาเหมือนมาเทศแล้วก็ มาพูดเรื่องการอภัยพูดถึงให้แบบเราต้องให้อภัยคนที่ทำไม่ดีกับเรานะพระเจ้าถึงจะอวยพรเราได้เพราะว่า
อืม อืม
ความบาปเป็นกำแพงกั้นที่ทำให้พระพรไม่ถึงเราแต่ว่าณตอนนั้นเราก็อยากได้พรแต่การอภัยเราก็พยายามจะทำแต่ว่ามันทำไม่ได้
อืม อืม
เราก็อธิษฐานพระเจ้าเอาความแบบ ความรู้สึกไม่ดีความโกรธคนความเกลียดตรงนี้เอาออกไปสักทีก็คือก็อธิษฐานแต่ก็คือ
อืม
เหมือนอาจารย์หรือว่าแบบว่าพี่น้องคริสเตียนก็จะคอยพูด แต่ว่าคือเราไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครแต่ว่าเหมือนแบบผ่านปากของ
ค่ะ อืม
ผู้รับใช้พระเจ้าหรือว่าคริสเตียนด้วยกันอย่างเงี้ยว่าพระเจ้าจะไม่อวยพรนะ
อืม
แล้ว พอจากนั้นมันทำให้ ต้องอธิษฐานพระเจ้าออกไปครั้งที่หนึ่งก็ยังไม่หลุด
อ่าฮะ
มันมีความรู้สึก เราอยากให้อภัยแต่เราให้อภัยไม่ได้ก็ผ่านไปอีก
อ่า
ก็ทำอย่างเงี้ยเกือบ นานมาก
อืม
นานนี้ก็คือร่วม2 ปีที่เราพยายามจะเอาออกเราจะเอาออกจะเอาออกแต่ทำไม่ได้แต่ด้วยการที่แบบว่าเราก็อธิษฐานอธิษฐานจนวันหนึ่งที่แบบว่า
อืม อืมค่ะ
น่าจะถึงเวลาของพระเจ้า ที่ ตอนนั้นก็คือวางจริงๆวางทุกสิ่งอย่างลงคือไม่นึกถึงปัญหาไม่นึกถึงพี่คนที่ข่มเหงไม่นึกถึงใครคือนึกถึงแค่พระเจ้าแค่อย่างเดียวคือณตอนนั้นก็คือ
อืม
วาง แล้วก็มองแต่พระเจ้าแล้วตอนนี้ก็คือบอกพระเจ้าเลยว่าพระเจ้า คือปัญหาพวกนี้มันอยู่กับลูกมานานแล้วแล้วก็คือขอพระเจ้าเอาออกไปเถอะอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณแบบแล้วนึกในหัวคือไม่มีอะไรแล้วว่า มันมีแต่พระเจ้าเท่านั้นคือวางทุกสิ่งอย่างลง แล้วหลังจากนั้นก็มีการนมัสการ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะตอนนั้นก็คือเหมือนมีอะไรบางอย่างอ่ะ มันเป็นก้อนหรือว่าเหมือนมันเป็นอะไรดำๆอ่ะที่มันหลุดออกไปเอง
อืม อืม
มันแต่ว่าณตอนนั้นก็คือยังนมัสการอยู่แล้วมันมีความรู้สึกว่าตัวเราเบามาก
เบาอืม
มันเบาเราแบบ ขอบคุณพระเจ้ามันหลุดแล้วมันหลุดแล้วเราก็แบบ มีความสุขที่สุดนะตอนนั้นคือมันเบามันหลุด
อืม
เหมือนสิ่งที่มันอยู่มานานเราอยากจะทำดีแต่ว่าเราทำไม่ได้
อืม
คือ แต่ว่าพอถึงเวลาของพระเจ้าจริงๆอ่ะมันหลุดออกไป
เอเมน
2 ปีที่ขมขื่นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นคือกระโดดแบบสูงมากมีพี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าแบบเห็นเราอะกระโดดสูงแต่เราไม่รู้ตัว
อืม อืมอืม อ๋อ
ใช่
เอเมนเนาะขอบคุณพระเจ้าสุดยอดเลยพระเจ้าได้ปลดแอกแบบรากขมขื่นเนาะในความทุกข์ในความให้อภัยอ่ะแน่นอนแหละเรารู้กฎของธรรมชาติอยู่แล้วว่าเราจะ
อืม ใช่
สุขเราจะทำยังไงใช่ไหมอันทำดีแล้วต้องได้ดีแบบไหนแต่แน่นอนบางทีบางอย่างในความโกรธหรือว่าในรากขมขื่นอ่ะบางทีเราอยากจะหลุดแต่ว่ามันด้วยตัวกำลังหรือกำลังของเราเองมันไม่สามารถทำได้แต่ท้ายที่สุดแล้วกิ๊กก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดกำลังของกิ๊กให้พระเจ้าได้ปลดปล่อยให้พระเจ้าเอาแอกของความแบบความโกรธความเกลียดที่คนอื่นเขาได้กระทำแล้วมันกลายเป็นแบบรากลึกในชีวิตของเราที่ไม่สามารถให้อภัยได้แต่ว่าพระเจ้าช่วยกิ๊กให้ได้หลุดออกจากรากนั้นแล้วมันก่อให้เกิดสันติสุขในชีวิตของกิ๊กมากยิ่งขึ้นแล้วกิ๊กบอกว่าเมื่อเราปลดปล่อยแล้วมันก็เป็นท่อน้ำพระพรที่พระเจ้าจะไหลเข้าสู่ชีวิตของกิ๊กได้อย่างมากมายเนาะก็เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้องกดหัวใจกันมารัวๆหน่อยนะคะว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำได้จริงๆในชีวิตของเราเมื่อเราได้พึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดกำลังสุดความคิดสุดความสามารถในชีวิตของเราเนาะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราบกพร่องเราทำไม่ได้แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ในชีวิตของเราแล้วก็ตอนนี้พระเจ้าทำได้แล้วในชีวิตของกิ๊กเอเมนนะคะเอเมนค่ะเอเมนและพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องก็ทำได้ในชีวิตของพี่น้องเช่นเดียวกันพี่น้องพิมพ์คำว่าเอเมนมาด้วยกันนะคะเอเมนขอบคุณพระเจ้านี่ก็เป็นพระพรที่แบบเนาะมันก็เป็นเรื่องที่
ใช่ อืม ใช่ ใช่ แล้วก็มี เอเม น
พระเจ้าทำจริงๆแหละถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าพระเจ้าทำได้ไหมก็ไปลองอธิษฐานดูนะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีข้อบกพร่องหรืออะไรอยู่ในชีวิตของเราเราอยากเปลี่ยนแปลงเราอยากแก้ไขก็ให้พระเจ้าเข้ามาแก้ไขแล้วก็มาช่วยในชีวิตของ
ใช่
เราเหมือนกับชีวิตของกิ๊กนะคะแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะที่อยากจะเป็นพยานอีกนอกจากแบบเรื่องนี้ที่เรารู้สึกว่า ว้าวมากพระเจ้าแบบปลดปล่อยเราให้แบบโล่งตัวเบา
อืม ก็เป็นในเรื่อง เหมือนตอนที่มากรุงเทพครั้งแรกเนาะเหมือนเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วมาตรงเนี้ยครั้งแรกคือเราเริ่มต้นทุกอย่างคือเราเจอปัญหาทุกเรื่องทุกอย่างสังคมคือแบบนอกจากคริสเตียนเราก็ยัง
ค่ะ อืม
รู้จักกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนคือเหมือนการที่เราเดินผิดๆถูกๆเนี้ยคือเมื่อก่อนก็คือ
อ่า
เหมือนเรามีพระเจ้าแต่ด้วยการที่เรา
อยู่ในสังคมข้างนอก่
เชื่อ ใช แล้วก็
เพื่อนข้างนอก
ใช่มันก็มีความอ่อนแอบ้างเข้มแข็งบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ว่า ข้อดีก็คือเราเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กแล้วมันทำให้ภูมิเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างน้อยเรา
กำแพงหรือภูมิคุ้มกันเนาะเอาง่ายๆมันเหมือนวัคซีนโอเคแบบเราเข้าใจ
ใช่ ใช่เอออย่างน้อยเวลาเรามีปัญหา
<laughs> ในการ
คือเราก็ยังมีพระเจ้า
เราก็ไม่ได้ทิ้งพระเจ้าแต่เวลาเราไม่มีปัญหาเราอาจจะทิ้งไปบ้าง
ใช่
<laughs> อาจจะทิ้งไปบ้างนะคะพี่น้องก็ธรรมดาแต่เมื่อเรารู้สึกว่าเราต้องการเราก็จะแสวงหาพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราเลย
<laughs> มีเป็นช่วง ใช่ แล้วก็ เหมือนการที่ได้มาโบสถ์นี้เนาะก็จะได้รับพระวจนะคำของพระเจ้าทางผ่านทางคุณพ่อในรูทอาจารย์อินพี่สายอย่างเงี้ยก็คือหลายๆท่านแม้กระทั่ง
ค่ะ อืม
ครูเอมหรือว่าเป็นแววหรือว่าเป็นดาวคือขอบคุณพระเจ้าที่สังคมคริสเตียน
อืม
ทำให้เราแบบ เราเรียนรู้ เขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์ถึงความรักของพระเจ้าแล้วมันพอเข้ามาในเนี้ยมันรู้สึกอบอุ่นแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือเรา
เห็นถึงความรักของพระเจ้า
มักจะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราอยากจะได้อะไรมันค่อนข้างที่จะยากกว่าคนอื่น
อืม
แต่ว่าพอถึงเวลาของพระเจ้ามันกลับกลายเป็นว่าง่าย
อืม
คือถ้าเราทำ เหมือนมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งในเรื่องของการซื้อบ้านครั้งนั้นก็คือ
อืม
เซลล์ที่ขายรถเอ้ยขอโทษ
<laughs> เซลล์ที่ขายบ้าน <laughs>
เซลล์ที่ขายบ้าน เซลล์ที่ขายบ้านเขาบอกว่าอย่างน้อยอ่ะคุณอ่ะจะต้องมีเงินในบัญชี100,000แต่ณตอนนั้น
ที่เงินนอน
ก็คือเราก็อยากได้บ้านพระเจ้าเราก็อยากได้บ้านของตัวเองแต่ว่าเงินเราก็ไม่ได้ว่าจะมี แล้วพอทีนี้สิ่งหนึ่งที่ทำก็คือ ก็คุยกับแฟนก็คือเอกก็เราอธิษฐานกับพระเจ้าไหมในเรื่องของบ้านเงี้ยแต่ว่าเงินเราไม่มีนะแต่เราก็อธิษฐานไว้ก่อนแต่ว่าวันหนึ่งที่ว่า
ค่ะ อืม
กลับเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเราก็พากันไปดูตรงนี้กันตรงนี้กันบ้านหลังนี้สวยนะนู่นนี่เราก็เข้าไปปุ๊บ
อืม อืม
สิ่งที่ได้ก็คือว่า เหมือนพระเจ้าให้บ้านหลังนั้น แต่ว่าโดยที่แบบเราไม่ได้มีเงินเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็ ไม่มีแผนอะไรล่วงหน้าแต่ว่าถ้าพระเจ้าจะให้พระเจ้าก็คงให้คิดอย่างนี้
อ่าฮะ อื
ทั้งๆที่เราไม่มีเงินพอเข้าไปปุ๊บก็คือเหมือนเริ่มทำสัญญาเริ่มคุยนู่นนี่นั่นเริ่มมีการไลน์แล้วพอ
ม
ระยะเวลาตอนที่กลับมาที่ทำงานแล้วก็มีหลายคนนะตอนนั้นที่บริษัทที่เขาก็อยากจะได้บ้านเหมือนกันซึ่งเงินเดือนของคนอื่นเขาค่อนข้างจะสูงกว่า
ค่ะ อืม อืม
เขาเยอะกว่าแต่เราอะเงินเดือนไม่ได้เยอะเท่าเขาแต่ว่าพอถึงเวลาที่ ในเรื่องของธนาคารติดต่อเข้ามายังไงก็เราได้แต่เขาไม่ได้เราก็แบบว่าทั้งๆที่เราไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะ
อ่าฮะ เอเมน อ่าฮะ เอเมน
แล้วพอทีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้า มีเวลาของพระองค์
อืมเนาะ
เราก็แม้กระทั่งเรื่องรถอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
รถอะไรทุกอย่างก็คือเหมือน เราเริ่มจากที่เราไม่มีแต่ถ้าพระเจ้าจะให้อะ พระเจ้าไม่ได้ดูว่าเรามีหรือเราไม่มีแต่ว่ามันถึงเวลาที่พระเจ้าจะอวยพรแล้วก็ให้สิ่งนั้นอะเป็นพระพรแล้วก็ให้เผื่อกับคนอื่นด้วยนะ
เอเมนก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็อวยพรนอกจากจะเรื่อง
ใช่
ชีวิตที่พระเจ้าได้ปลดแอกให้มีสันติสุขแล้วพระเจ้าก็ยังอวยพรในเรื่องของวัตถุเนาะในสิ่งที่เราจำเป็นในใช้ชีวิตของเราพระเจ้ามีเวลาที่ดีแล้วก็มีเวลาที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนที่พระเจ้าจะอวยพรเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ
ใช่ แต่ก่อนที่จะได้บ้านหรือได้รถก็คือ
พระพร
ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับกลุ่มเซลล์101ด้วย
นะคะพี่น้องมีกลุ่มเซลล์หรือยังคะแต่ยังไม่มีกลุ่มเซลล์หากลุ่มเซลล์เข้านะคะ
กลุ่มเซลล์ เพราะว่าทุกครั้งก็คือจะช่วยอธิษฐานด้วยนะอธิษฐานทุกครั้งที่มีกลุ่มเซลล์จะคำพูดหนึ่งก็คือช่วยอธิษฐานด้วยนะอธิษฐานเผื่อด้วยคือทุกคนก็ขอบคุณที่ว่าทุกคนใช่
การอธิษฐานเผื่อนะ อ่าฮะ เอเมนเนาะ อธิษฐานเผื่อเนาะใช่ในทุกการแบ่งปันในการสามัคคีธรรมของเราในช่วงสุดท้ายของเซลล์เราจะมีการถามแล้วก็อธิษฐานเผื่อกันในเรื่องใดๆกิ๊กก็จะแจ้งเรื่องที่ตัวเองอยากให้อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้อยู่เสมอแต่
อธิษฐานเผื่อ ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ถ้าเราเชื่อ
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะการอธิษฐานสำคัญเอเมนเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าเลยก็มาช่วงสุดท้ายของเราแล้วเนาะรู้แหละว่าพี่น้องก็อยากฟังอีกก็เดี๋ยวไว้ทักกันมาหลังไมค์ก็แล้วกันนะคะช่วงสุดท้ายก็อยากจะให้กิ๊กหนุนใจพี่น้องอะไรสั้นๆว่าอะไรหรือมีเคล็ดลับอะไรหรือเราติดตามพระเจ้ายังไงถึงทำให้เราได้แบบยืนหยัดของความเชื่อแล้วรอจนกว่าพระพรพระเจ้าจะให้ในชีวิตของเราเพราะบางคนแบบ เชื่อเข้ามาแต่พระเจ้าไม่อวยพรสักทีบางคนก็แบบว่าไม่รับใช้และไม่ติดตามและอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลร้อยพันแปดแต่ว่าเทคนิคของเราหรือเคล็ดลับที่เรามีทำให้ที่เราเติบโตมาแล้วก็ยืนหยัดอยู่กับพระเจ้าเนี่ยเทคนิคในชีวิตของกิ๊กคือแบบอยากจะหนุนใจพี่น้องยังไงบ้างในชีวิตของกิ๊ก
ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือเชื่อ
เชื่อเนาะ
แล้วก็รอคอยคือสมมติว่าเราอธิษฐานแล้วพระเจ้ายังไม่ตอบเราก็ยังอธิษฐานต่อเพราะว่าเชื่อว่าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์ถ้ามันไวไปหรือช้าไปก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแต่พระเจ้ามีเวลาที่พอดีเหมือนพระเจ้ารู้ล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เอเมนเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะคำหนุนใจของกิ๊กก็คือเชื่ออธิษฐานรอคอยแล้วก็ไม่ล้มเลิกในการอธิษฐานนะคะถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เราก็ยังจะอธิษฐานต่อไปเราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรให้กับเราในเมื่อ
ถูก ใช่
ถึงเวลาที่เหมาะสมในชีวิตของเราเนาะเอเมนก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณชีวิตของกิ๊กนะคะที่เป็นพระพรมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่านอกจากเราเริ่มต้นเรานมัสการพระเจ้าแล้วเราฟังคำพยานไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ในรอบ Midweek ของเราก็คือถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้าจากผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะพี่น้องก็อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ทักทายผู้รับใช้ของเราในค่ำคืนนี้ที่จะแบ่งปันถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยนะคะเอาละค่ะและก็แววกับกิ๊กก็ขออนุญาตที่จะลาพี่น้องไปตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ